หนังเริ่มต้นในเมืองเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของสหรัฐ โดยมีจูอีอเมโดสครูสอนหนังสือในโรงเรียนประถม ที่กลับมาทำงานในเมืองบ้านเกิดของเธอหลังจากที่สูญเสียพี่ชายในอดีต จูอีสังเกตเห็นพฤติกรรมแปลกๆของลูคัสเด็กชายคนหนึ่งในห้องเรียนของเธอ ซึ่งมีท่าทางเศร้าหมองและแตกต่างจากเด็กคนอื่นๆ เธอเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เขาอยู่และค่อยๆ พบว่าเขามีความลับที่เชื่อมโยงกับครอบครัวของเขา จูอีสังเกตเห็นว่าลูคัสมีพฤติกรรมแปลกๆ เช่นการไม่ยอมพูดคุยกับเพื่อนๆ และดูเหมือนจะมีร่างกายที่เต็มไปด้วยรอยแผล แต่ที่แปลกไปกว่าคือการที่เขาไม่ค่อยพูดถึงพ่อแม่ของเขา จูเลียเริ่มรู้สึกว่าลูคัสมีบางสิ่งที่เขากำลังซ่อนอยู่ และเมื่อเธอลองสอบถามเกี่ยวกับครอบครัวของเขาลูคัสดูเหมือนจะไม่ค่อยพูดถึงแม่หรือพ่อของเขามากนัก นี่ทำให้จูเลียเริ่มสงสัยถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเขา จูเลียสืบสวนเพิ่มเติมและพบว่าลูคัสอาศัยอยู่กับพ่อที่ชื่อแฟรงค์และแม่ที่กำลังป่วยหนักอยู่ในบ้านที่ทรุดโทรมมาก เธอเริ่มสงสัยว่าเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นกับลูคัสอาจมีความเชื่อมโยงกับอาการแปลกประหลาดของพ่อแม่ของเขา เธอพบว่าพ่อของเขาเป็นคนที่มีท่าทางอันตราย และมีพฤติกรรมที่ไม่ปกติ นอกจากนี้ยังพบว่าแม่ของลูคัสมีอาการป่วยหนักและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ จูเลียเริ่มสืบสวนลึกลงไปในความลับของครอบครัวของลูคัสและพบว่าแฟรงค์เคยมีความเชื่อในเรื่องของภูตผีและสิ่งเหนือธรรมชาติ ซึ่งเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับร่างกายและจิตใจของเขา เธอพบว่าแฟรงค์ได้ทำการทดลองบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการปรับเปลี่ยนร่างกายมนุษย์เพื่อให้รอดชีวิตจากสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ซึ่งทำให้เขากลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกือบจะเป็นอสูรกาย ที่สำคัญคือลูคัสเริ่มเปิดเผยว่าเขาเห็นพ่อของเขาเปลี่ยนแปลงเป็นสัตว์ประหลาดที่มีเขาเหมือนกวาง หลังจากการค้นพบความจริงเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของแฟรงค์ จูอีตัดสินใจที่จะเข้าไปช่วยลูคัสและหยุดยั้งพ่อของเขาจากการทำร้ายเด็กๆ และผู้คนในเมือง จูพยายามหาทางช่วยลูคัสในการหลบหนีจากพ่อของเขา ซึ่งตอนนี้กลายเป็นสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ และการต่อสู้ระหว่างมนุษย์กับอสูรกายเริ่มเกิดขึ้น เมื่อแฟรงค์ที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นสัตว์ประหลาดเริ่มไล่ล่าจูเลียและลูคัสในป่า ในตอนสุดท้าย จูเลียต้องเผชิญหน้ากับแฟรงค์ที่ตอนนี้เป็นสัตว์ประหลาดที่มีเขาและร่างกายที่บิดเบี้ยวเธอพยายามที่จะช่วยลูคัสให้หนีจากอันตราย การต่อสู้ที่โหดร้ายและน่าสะพรึงกลัวเกิดขึ้นในป่าและบ้านร้าง เมื่อจูเลียพยายามหยุดยั้งแฟรงค์และค้นหาวิธีที่จะทำลายสิ่งที่เขากลายเป็น การต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดดำเนินไปจนถึงช่วงท้าย ซึ่งจูเลียต้องใช้สติปัญญาและความกล้าหาญในการทำให้แฟรงค์ยอมแพ้ ในที่สุด จูเลียสามารถช่วยลูคัสให้หนีไปได้ และแฟรงก์ก็ถูกจัดการในที่สุด แต่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของลูคัสจะยังคงทิ้งร่องรอยไว้ในใจของเขา หลังจากการเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย จูอีและลูคัสเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยไม่มีการหันกลับไปหาอดีตที่มืดมนอีกต่อไป